สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้หนิงนะคะมาคุยกันเรื่องของ BJC นะคะก็งบออกมา สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ ในหลังจาก Analyst Meeting เนี่ยเรา คัด ตัวราคาเป้านะคะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเอ็ด บาท เหตุผลหลักเนี่ยก็คือว่าตัวของ กำไรในไตรมาสสามเนี่ยมัน น่าผิดหวังนิดนึงนะคะจากการที่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของ Big C ฮ่องกงเนี่ยที่เขาไปซื้อมาในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกินนะคะขอย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่าทำไม BJC หรือว่า Big C เนี่ยเข้าไปซื้อ ตอนตอนแรกเนี่ยนะคะเรียกว่า About Thai นะคะตอนนี้ชื่อ Big C ฮ่องกงละ เหตุผลก็คือว่ามีนักท่องเที่ยวฮ่องกงเนี่ยมาท่องเที่ยวแล้วก็ซื้อสินค้าจาก เอ่อ Big C ราชดำริเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเขาก็เลยคิดว่าไปตั้งสาขาที่นั่น เอ่อปัจจุบันเนี่ยมี ยี่สิบสี่ สาขาแล้วก็จะเพิ่มปีละ ยี่สิบห้า สาขาเอ่อจนครบ เอ่อ เก้าสิบเก้า สาขานะคะในปี สองพันยี่สิบหก ใน ยี่สิบสี่ สาขาเนี่ย เอ่อเขาคาดว่าจะจะเอ่อคุ้มทุนในเดือนมกรา เอ่อปีหน้านะคะแต่ว่าเนื่องจากว่ามีการเพิ่มสาขาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ operating loss ในส่วนนี้นะคะแล้วก็อันนั้นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราใส่ในประมาณการของเราเนี่ยก็ให้มี operating loss มาก เอ่อตัว operating expense ให้มากขึ้นนะคะก็ทำให้ กำไรเนี่ยลดลงประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เอ่อแล้วก็เอ่อเราเอาลงประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้า นะคะ ตัวเอ่อแต่ถ้ามองในด้าน outlook เนี่ยเอ่อ Big C กับ BJC เนี่ยยังดีอยู่นะคะ BJC เนี่ยถือเอ่อ Big C ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันแล้วก็ Big C เนี่ยมีรายได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อจากรายได้รวมนะคะถ้าดูเรื่องอื่นๆรายได้เขายังดีอยู่ในไตรมาสสี่เนี่ยเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของค้าปลีก นะคะก็เข้าเข้าใจว่ากำไรจะมาพอสมควรแล้วก็จาก ที่คุยกับเขาเนี่ยก็คือว่าไตรมาสสี่ Same Store Sales Growth เนี่ยก็ถือว่าดีนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าในปีนี้เนี่ยมี Digital Wallet นะคะก็ Big C เนี่ย ก็คงจะเป็น ผู้ได้ประโยชน์อีกคนหนึ่งเพราะว่าเขามีสาขาอยู่เป็นพันสาขาทั่วประเทศนะคะถ้าเรารวมตัวซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่เรียกว่ามินิบิ๊กซี โดยสรุปก็คือเป็นโฮนะคะก็อาจจะมีทั้ง upside downside แต่ว่าราคาเป้าหมาย สามสิบเอ็ด บาทเนี่ยก็ถือว่าถือถือว่าแฟร์แล้วนะคะ